สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คอร์สการเรียนรู้ออนไลน์โปรแกรม Adobe After Effects ในบทนี้เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติม Shape Layer และการทำแอนิเมชันพื้นฐานของ Shape Layer กัน เริ่มจากเปิด New Composition ทำตามกันไปนะครับ New Composition ไม่ต้องตั้งชื่อก็ได้ 19201080 30 เฟรม per sec 5 วินาที คลิกโอเค จากนั้นก็คลิกขวา เพื่อที่จะสร้าง Solid Layer ขึ้นมาทำเป็น Background ตั้งชื่อเป็น BG 19201080 หรือว่าคลิก Make to Comp Size เลยก็ได้ ทุกอย่างมันจะได้เหมือนกับ Composition เลย เลือกสีให้มันดูสบายตา โทนมืดๆนิดนึง คลิกโอเค โอเค แล้วล็อกเสียก็ได้ จากนั้นก็ไปที่ Shape Tool คลิกแล้วก็เลือก Ellipse Tool เมื่อเราเลือก Shape Tool หรือว่าเลือก Pen Tool เนี่ยมาสังเกตตรงกลางของ Toolbar มันจะมีค่าให้เราปรับค่าได้เลยว่า shape ที่เรากำลังจะสร้างขึ้นเนี่ยเราจะเอา fill ไหม แล้วถ้าจะเอาเนี่ยเอาแบบไหนยังไง จะไม่เอาหรือจะเอาแบบ solid color หรือเป็น gradient แบบ linear แบบ radial ก็เลือกเอา สามารถปรับตั้งค่าได้ เราเริ่มกันที่ solid color ก่อน คลิกโอเค stroke ก็เช่นกันจะมีเพิ่มเติมก็ตรงที่เราไม่เอานะครับ จะมีเพิ่มเติมก็ตรงที่ถ้าเราเลือกเอา stroke ด้วย เราก็มาปรับค่าความหนาของ stroke ตรงนี้ได้ ตัวสุดท้ายคือตัวนี้ครับ ที่เรียกว่า Bezier Path นั่นก็คือ Shape Layer เนี่ยมันมี 2 แบบ แบบแรกเป็นแบบ Bezier Path Bezier Path ก็คือจุดต่างๆที่เรียงต่อกันเป็นรูป shape แล้วก็มีเส้นรอบรูปเรียกว่า path ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือรูปทรงเรขาคณิต หรือเรียกภาษาอังกฤษว่า parametric ซึ่ง Shape Tool ทั้งหลายเนี่ยสามารถสร้างเป็น parametric ได้หมดเลย เป็นรูปทรงเรขาคณิตทั้งหมดเลย เมื่อเราเลือกที่จะสร้าง Shape Layer ใดแล้ว เขามีให้เลือกด้วยว่าจะให้สร้างเป็นแบบ parametric หรือเป็น Bezier Path เราไปดูความแตกต่างกัน เรายังไม่ต้องติ๊กและสร้างวงกลมขึ้นมาสักวงหนึ่ง คลิกออกมา แล้วไปติ๊กสร้างวงกลมขึ้นมาอีก Shape Layer หนึ่ง คราวนี้กด V เป็นหัวเคอร์เซอร์แล้วลองไปดูโครงสร้างภายใน content กันครับ ตัวที่ 2 คือตัวนี้เป็นการติ๊ก Bezier Path ก็คือจะมีแค่ path อย่างเดียว โครงสร้างของภายใน content แต่ตัวนี้เป็น Parametric นั่นก็คือเขาสามารถคำนวณรู้ได้ แค่ให้บอกขนาดความกว้างความสูง อย่างตัวนี้ซึ่งเป็น Ellipse Path เนี่ย ก็คือเป็นรัศมีในแนวนอน รัศมีในแนวตั้งนะครับ นี่คือตัวนี้ รัศมีในแนวนอนแนวตั้งลองปลดโซ่ออกแล้วปรับให้แนวนอนมากกว่าแนวตั้งเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ นี้ถ้าดูตัวอื่นล่ะคลิกออกมาไม่เลือก layer ใด แล้วไปสร้างดาวสักดวงหนึ่ง เลือก Star Tool แล้วมาติ๊ก Bezier Path ออกเสียเราอยากได้เป็น Parametric หรือรูปทรงเรขาคณิตปึ๊บนี่ แล้วเปิดดู content ของน้องดาวเป็นยังไง นี่เพียบเลย แต่อย่างน้อย After Effects เขาก็จะรู้ได้ถ้าเรากำหนดค่าพวกนี้ให้เขา เช่นมีกี่มุม รัศมีภายในรัศมีภายนอกเป็นเท่าไหร่เนี่ยเขาสร้างให้ได้เลย แต่อย่างไรก็ตาม Parametric สามารถแปลงได้ แปลงเป็น Bezier Path ได้ โดยมาคลิกแล้วคลิกขวา นี่ครับ ใช้คำสั่ง convert to Bezier Path ปุ๊บ นี่ฮะ ทุกอย่างก็จะหายไปเหลือแต่ path และ path มันคืออะไร ก็อย่างที่อธิบายไปไง กด V เป็นหัวเคอร์เซอร์ก็คือประกอบด้วยจุดต่างๆเรียงกัน แล้วก็เป็นเส้นรอบรูป แต่ถ้าเป็น parametric เนี่ย นี่คลิกที่ parametric path เนี่ย มันจะกลายเป็นกรอบสี่เหลี่ยม แล้วก็เนื้อหาอยู่ภายใน แต่ถ้าเป็น Bezier เนี่ยก็จะเป็นจุด แล้วเราก็เลือกปุ๊บ นี่ ย้ายได้ เลือกย้ายได้ free form นะครับกด Ctrl Z ปุ๊บ ปุ๊บ แล้วทีนี้เราไม่สามารถแปลงกลับได้นะครับ ถ้าเราแปลงเป็น Bezier Path แล้วไม่มีคำสั่งแปลงกลับ แปลงกลับไม่ได้แล้ว เพราะเขาคำนวณให้ไม่ได้แล้ว ไม่รู้เราไป modify อะไรยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ Bezier กับ Parametric ไปกันอย่างรวดเร็ว คลิก แล้วก็กด Shift คลิก กด Delete เริ่มกันใหม่ คราวนี้ไปที่ Pen Tool บ้าง ลองคลิก Pen Tool ดู เมื่อคลิกแล้วก็เช่นเดิมฮะ มี 3 ตัว Fill กับ Stroke ก็เหมือนกับการคลิก Shape Tool แต่ตัวนี้ไม่เหมือนละ ตอนคลิก Shape Tool เนี่ยเขาให้ติ๊กว่าจะใช้ Bezier Path หรือไม่ แต่ตอนนี้เขาให้ติ๊กว่าจะใช้ Roto Bezier หรือเปล่า Roto Bezier ก็คือการสร้าง Path แบบ auto เป็นยังไง ติ๊กออกก่อน แล้วมาสร้างกันสัก shape หนึ่งปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ปิด ฟุบ คลิกออกมาแล้วติ๊ก Roto Bezier ตึ๊บ อ้าว เฮ้ย มันติดมาด้วย มันไม่สร้างแขนให้ มันไม่งอกแขนให้ ปิดปุ๊บ มันไม่งอกแขนให้ แต่มัน auto ไง อัตโนมัติ เขาดัดโค้งให้โดยอัตโนมัติเลยครับ นี่เขาดัดโค้งให้โดยอัตโนมัติ ทั้งที่เป็น Bezier Path เหมือนกัน ถ้าลองเข้าไปดูใน content นี่ครับ ก็เป็น Path ตัวนี้ก็เป็นมีแค่ Path ไม่ได้มีรูปฟอร์มอะไร แล้วอย่างนี้เราจะสร้างแขนได้ไหม ถ้าเราอยากจะดัดแปลง คลิกที่ Path ลองไปใช้คำสั่งตัวนี้ Convert Vertex to ดู คลิกที่จุด ปุ๊บ อ้าว ไม่สร้างแขนให้เฉยเลย ปุ๊บ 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 อ้าว ไม่สร้างแขน แล้วถ้าอยากจะมีแขนทำยังไง ก็ยังมีอีกวิธีหนึ่ง คลิกขวาครับ Mark and Shape Path แล้วมาติ๊ก Roto Bezier ออกเสีย ปุ๊บ แล้วลองลากคลุมดู นี่ มาแล้วแขน นะครับ เป็นความรู้พื้นฐานเพิ่มเติมกันเข้าไป คลิก กด Shift คลิก กด Delete ไปกันอย่างรวดเร็ว ทีนี้ผมอยากจะสร้างวงกลมขึ้นมาสักหนึ่งวง สิ่งที่ผมชอบทำก็คือไปที่ Ellipse Tool และดับเบิลคลิกขึ้นมา เขาก็จะสร้าง content ให้เลย ซึ่งต่างกันกับการไปที่ Layer New แล้วสร้าง Shape Layer เปล่าๆขึ้นมาก่อนนี่ Layer เปล่าๆ มันจะไม่มี content ทีนี้เราจะมาเทียบกันหมัดต่อหมัดดูนะฮะ เราสามารถเพิ่มตรงนี้ได้นะฮะ Add เพิ่มด้านบนหรือตรงนี้ก็ได้ อ้าว เปิด ตอนนี้มันมีกลุ่มอยู่ กลุ่มชื่อ Ellipse เราก็เปรียบเทียบหมัดต่อหมัด เพิ่มกลุ่ม เลื่อนขึ้นมานิดนึงแล้วเปิดกลุ่มดู ในกลุ่มก็ยังไม่มีอะไร ก็มีแค่กลุ่มกับรูปฟอร์มของกลุ่ม เช่นเดียวกับตัวนี้ ตัวนี้ก็มี Ellipse ซึ่งชื่อเปลี่ยนเป็นชื่อกลุ่มไง ส่วนตัวนี้ก็เป็น transform ของ Ellipse ก็คือ transform ของกลุ่ม งั้นก็เพิ่มไปยืนอยู่ที่กลุ่มแล้วเพิ่ม Ellipse Path เข้าไป ปุ๊บ อ่ะ Path มาแล้ว ลองปิดตาตัวล่าง ยังไม่เห็นอะไร มาแต่ Path ทีนี้ตรงนี้เขามี stroke แต่เขาไม่เปิดตา เราก็เพิ่มได้ stroke ฟุบ แล้วปิดตา แล้วไปเพิ่ม fill ปุ๊บ มาแล้ว fill ทีนี้ นี่คือเปรียบเทียบปอนต่อปอนนะฮะ เนื้อหาภายในก็จะเป็นลักษณะนี้ ทีนี้การที่เราสร้าง ไม่ได้สร้างแต่เพิ่ม Ellipse Path ขึ้นมาเนี่ย ขนาดของเขาจะเป็นค่า default 100 คูณ 100 ก็ไม่มีปัญหานี่ ลองเปิดตาตัวนี้ ผมก็ reset ทีเดียวก็จบแล้ว คลิกขวา ที่ set ที่ size แล้วก็ reset ปุ๊บ มันก็ได้100คูณ100เป็นวงกลมแล้วรัศมีมันเท่ากันทั้งแกน x และแกน y คลิกตัวบนกด delete เข้าใจกันแล้วเราก็มาลองทำแอนิเมชันกันที่เขาฮิตแอนิเมชันพื้นฐานก็คือ accent ลองปรับเป็น 120 แล้วกัน แล้วเปิด stroke ขึ้นมาปิดตา fill ไปก่อน มาทำแอนิเมชันกัน คลิก stopwatch size ครับ แล้วมาที่ stroke คลิก stopwatch stroke width ครับ และเพิ่มความหนาของ stroke เป็น 25 หรือ 40 ดีกว่า แล้วไปยืนอยู่ที่เฟรม 15 ปรับ stroke เป็น 0 ก่อนจะปรับ stroke เป็น 0 ดึง keyframe size 120 มาก่อน ปึ๊บ แล้วปรับ stroke เป็น 0 มาที่ด้านหน้า ปรับไซส์เป็น 0 นะครับ สลับกันนะครับ keyframe หน้า ขนาดไซส์คือ 00 stroke 40 ส่วน keyframe หลังกด K คีย์ลัดนี่ keyframe หลัง ขนาด 120 แต่ stroke ความหนาเป็น 0 เพื่อที่จะทำแอนิเมชัน accent แล้วมายืนอยู่ตรงนี้กด N เห็นไหมฮะ บีบ กด Space Bar ฟุบฟุบนี่ไง accent ทีนี้จะทำแอนิเมชันอะไรกับเขาล่ะ เขาอยู่ใน ellipse ตัวเดียวเนี่ย กด Ctrl D สักหลาย ๆ ที เลื่อนดิ กด V เป็น Selection Tool หยิบออกไปเลย เปลี่ยนสีก็ได้ นี่ เปลี่ยนสี โอเค กระจายไปเลย กระจายไปไหน เปลี่ยนสีกันเอา ปึ๊บ คลิก เปลี่ยนสีกันอีกสักตัวหนึ่ง อ่ะ จากนั้นกด U ครับ เรียก keyframe ขึ้นมาดู อย่าลืมเราทำแอนิเมชัน shape ละ 2 ตัวมันก็จะต้องเป็นคู่ๆแบบนี้ เลื่อนเลยครับ ให้มันเป็น organic หน่อยเป็นธรรมชาติ ค่อยๆ ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขึ้นมาเหมือน ปลาขึ้นมาหายใจผิวน้ำอะไรก็ว่าไป อ่ะ คลิกกด N แล้วลองดู ปุ๊บปุ๊บเห็นไหม ค่อยไปดูเทปซ้ำกัน อ้าว พับหรือ delete ทิ้งไปเลยก็ได้ สร้างใหม่ เริ่มใหม่ คราวนี้เป็น rectangle บ้าง ใช้วิธีผมครับ ดับเบิลคลิก ตุ๊บเข้าไป เราก็จะได้เป็น rectangle จัดกลุ่มมาให้เรียบร้อยครบชุด เข้าไปที่ rectangle path คลิกขวา reset เราก็จะได้ค่า default 100คูณ100ปลดโซ่ออก เอาความสูงเหลือ 5 ก็พอ เลื่อนมาคลิกที่ stroke กด delete ออกไปเลย เราไม่เอา เราต้องการแค่ fill สีขาว นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้ ทำแอนิเมชันอะไรกันดีมายืนอยู่แถวๆนี้ที่ rectangle path มาที่ add ตัวที่เขาใช้กันบ่อยๆ จะมี repeater กับ trim path นะครับ เราเริ่มที่ repeater กันก่อน มันคืออะไร repeater ก็คือการทำซ้ำ ให้ทำ3 copy รวมทั้งต้นฉบับ ไหนอ่ะ มันยืดยาว เปิดเข้าไปดูสิ นี่ copy แล้วให้เอาไปวางนะ 100 พิกเซลในแนวแกน x ไง แต่ทีนี้ขนาดมันเท่าไหร่อ่ะ100ไหม100มันก็เลยซ้อนกันชนกันพอดี ปรับเหลือสัก 40 ก็พอ เห็นแล้ว ขั้นตอนนี้ผมอยากได้แค่2 copy พอ เปลี่ยนเป็น 2 แล้วยังไม่ต้องไปวางไว้ตรงนั้น กลับมาซ้อนกันก่อน แล้วหมุน rotation ครับ rotation หมุนสัก 90 องศาสำหรับตัว copy ปุ๊บ เราก็จะได้เป็นเครื่องหมายบวก พับ พับ นี่ไง พวก element ที่ถามกันมาบ่อยๆ นักทำยังไง เปิดเข้าไปใหม่ ทำอีก มายืนอยู่ที่ repeater 1เนี่ย จะเพิ่มใหม่ หรือจะ duplicate ก็ได้ add เพิ่ม repeater อ่ะ คราวนี้ก๊อปไป 3 ตัวแล้ว เปิด composition เรามันประมาณ 2,000 หรือ 1920 ผม copy สัก 21 เผื่อไว้หน่อย แล้ว offset มาทางด้านซ้าย ก็เลื่อนนี่ฮะ ค่า offset เลื่อนมาทางด้านลบ เห็นไหมฮะ สักลบ10หนึ่งประมาณนี้ก็จะได้ ลองคำนวณดูนะฮะ เพราะของเรามันระยะห่าง 100 ช่องว่างเนี่ยดูตรง transform repeater เนี่ยระยะห่าง 100 ก็จะได้แบบนี้ เอาอีก คราวนี้กด Ctrl D ครับ duplicate ก็จะได้ repeater 3 เปิดเข้ามา คราวนี้เปลี่ยนจากแกน x หรือแนวนอน เป็นแนวตั้งก็คือแกน y 100 บ้าง เว้นช่องไฟ 100 เราก็จะได้เป็นกริดเครื่องหมายบวกแบบนี้ ใหญ่ไปไหม ถ้าใหญ่ก็มาที่ตัวต้นฉบับ จะทำอะไรกับต้นฉบับก็ได้ละ เหลือ 30 หรือ 20 อะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นคลิกแล้วมายืนอยู่ที่ rectangle path ไป add เพิ่มอะไร เพิ่ม ellipse ก็ได้นะ แล้วปิดตา rectangle path ฟุบ เปิดเข้าไปใน ellipse path เนื่องจากว่าตอนนี้ขนาดมันเต็มร้อยพอดี เต็มช่องไฟพอดี เราก็ปรับลดเหลือสัก10ก็ได้ เราก็จะได้กริดเป็นวงกลมไง เห็นไหม ทีนี้ก็เลือกใช้เอา จะเปิดตาตัวไหน ปิดตาตัวไหน ฟึบ ฟึบ เลือกใช้เอาได้ ประมาณนี้ เอาละ accent แล้ว grid แล้วตัวต่อไปเริ่มใหม่เลย คลิก delete เริ่มใหม่ผมอยากทำเป็นเส้นตรง ถ้าเป็นเส้นตรงผมชอบเปิด layer เปล่าขึ้นมา คลิกขวา new shape layer เปล่าๆขึ้นมา เพื่อที่ผมจะได้เห็นตรงนี้ฮะ เห็นจุดนี้ ถ้าเห็นจุดนี้แล้วไปที่ Pen Tool ฟุบ เพื่อที่จะได้คลิกตรงนี้ได้แม่นๆ คลิกตุ๊บเข้าไปสร้างจุดแรก แล้วเลื่อนมาทางด้านขวา สร้างจุดที่2โดยการกดชิป มันจะได้เป็นเส้นตรง ปุ๊บ เอาละได้เส้นตรงมา ทีนี้ก็ไปเปลี่ยนไม่เอา fill ปึ๊บปึ๊บ เปลี่ยน stroke เป็นสีขาว ฟุบ นี่เราก็จะได้เป็นเส้นตรงแบบนี้ เมื่อได้เส้นตรงแล้วทำอะไรกับเขาได้ ลองเข้าไปดูใกล้ๆนะ นี่มันจะเป็นหัวตัด เปิดเข้าไปดูภายในเป็นยังไงหัวตัด มีชื่อว่า butt cap เปิด stroke สีขาวเห็นไหมฮะความหนา 5 มิลลิเมตรนี่ ถ้าจะเปลี่ยนเป็นหัวมนล่ะ เราก็มาปรับตรงนี้ได้ครับ line cap เปลี่ยนเป็น round cap หัวมันก็จะมน หัวจะมนเสร็จแล้วมีอะไรอีก นอกจากเป็นเส้นทึบแล้วเราเปลี่ยนเป็นเส้นประได้นะฮะ ตรงนี้คลิกบวกเข้าไป ตุ๊บ ก็จะกลายเป็นเส้นประ เส้นประนี่คือตัวเนื้อเส้นนะฮะ ใหญ่ได้เล็กได้ ถ้าจะปรับขนาดช่องไฟล่ะ ก็บวกเพิ่มดิ นี่เพิ่มช่องไฟได้ อะไรประมาณนี้ แล้วเราค่อย offset ทำ animation เอา ให้เป็นไฟหมุนอะไรก็ว่าไป อ้าว ลบออกไป ทีนี้ ถ้าเป็นเส้นเราจะทำอะไร เราจะมาทำ ผมรู้สึกเส้นผมคลิกไม่ค่อยตรงสักเท่าไหร่ การปรับแก้เส้นให้ตรงง่ายๆก็มาที่ Path คลิกไปที่ Path แล้วกด V เป็นหัวเคอร์เซอร์ลากคลุมจุดนี้ ใช้ลูกศรเลื่อนลงเอา แล้วเล็ง ก็เรียบร้อยประมาณนี้ คราวนี้พับ path แล้วเพิ่ม Animation บอกแล้วว่านอกจาก Repeater แล้วก็คือ Trim Path คลิก Trim Path เข้าไป คลิกเข้าไปดู Trim Path มีอะไร มี Start End แล้วก็ Offset มันคืออะไร ลองเลื่อน End เป็น 0 ดู อ๋อ ตัวนี้นี่เอง ถ้า 0 ถ้า 100 ก็มาจากซ้ายไปขวา ลอง Start ล่ะ 0 แล้ว 100 ก็จากซ้ายไปขวา ซ้ายไปขวาคืออะไร ลองคลิกที่ Path แล้วมาดู นี่ฮะ ผมขอปรับ Label เป็นสี คลิกขวาตรงนี้นะ ปรับ Label สีอะไรเห็นชัด สีแดง ปุ๊บ อ้าว คลิกที่ Path เห็นไหมฮะ สี่เหลี่ยมหนาๆเนี่ย เป็นจุดแรก เพราะเราคลิกตรงนี้ก่อน แล้วมาคลิกตรงนี้ มันก็เลยจะทำงานจากจุดแรกไปจุดปลาย ก็คือแบบนี้นี่เอง แล้วอย่างนี้เราสามารถเปลี่ยนย้ายจุดได้ไหม ถ้าสมมุติว่าเราต้องการ ได้ครับ ลากคลุมตัวนี้ อยากจะย้ายมาจุดนี้ใช่ไหม คลิกขวา Mark and Shape Path มาคลิกตรง Set First Vertex ปุ๊บ นี่มันย้ายมาแล้ว พิสูจน์ อ้าว จากขวามาซ้ายแล้ว กด Ctrl Z คืนค่ามา มันจะมีอีกวิธีหนึ่ง Ctrl Z อีกทีหนึ่งย้ายกลับมาก่อน อีกวิธีหนึ่งก็คลิกตรงนี้เลย จุดไม่ย้าย แต่การทำแอนิเมชันย้าย ตุ๊บ ลองดู ก็จากขวามาซ้ายเหมือนกัน จุดเริ่มต้นไม่ย้ายนะฮะ นี่จุดเริ่มต้นยังอยู่ที่เดิม แต่เราคลิกตรงนี้ แต่พอเราคลิกกลับปุ๊บ มันก็ย้ายเลย ตึ๊บ ตึ๊บ แล้วทำไมถึงมีทั้ง Start และ End ในเมื่อมันใช้เหมือนกัน อ๋อ เราใช้รวมกันได้ครับ ลอง set End เป็น 75 ดู ความหมายก็คือว่าถ้า 2 ตัวนี้มันมีผลต่าง ตอนนี้ผลต่างมัน 25 ก็คือเนื้อของตัวนี้ก็คือ 25% เอาลองปรับให้เป็น 80 85 ดีกว่า นี่เห็นไหมฮะ มันเป็นผลต่าง ก็คือเอามาทำแอนิเมชันตรงนี้ได้ แต่ถ้าผลต่างเป็น 0 ลองเปลี่ยน 50 เป็น 85 ดู มันก็จะเป็น 0 หรือจะสลับค่ากันก็ได้ ตรงนี้เมื่อกี้เป็นเท่าไหร่ 50 เหรอ นี่ มันก็ยังค่าเท่าเดิม เอาแค่ผลต่างแค่นั้นเอง เมื่อเป็นเช่นนี้เรามาทำแอนิเมชันกันเลย มายืนอยู่จุดแรกแล้วคลิก Stopwatch ทั้ง 2 ตัว ปรับเป็น 0 สร้าง Keyframe 0 ไปยืนอยู่เฟรมที่ 15 ปรับเป็น 100 ให้หมด และมาสร้างเนื้อ ความ ผลต่างของค่านี้กันโดยการเลื่อนคู่บน เราก็จะเห็นแล้วนี่เห็นเนื้อด้วยเห็นเปอร์เซ็นต์ผลต่างด้วยตอนนี้ 40 เห็นไหมนี่ 40 สักประมาณนี้ก็เยอะแยะละ ฟึบแต่ทีนี้แอนิเมชันมันจะไม่ ดึงดูดใจสักเท่าไหร่ ตรงนี้ต้องมาทำกราฟเพิ่ม จำได้ไหมฮะ ตรงนี้มันเป็นกราฟอะไร กราฟเส้นตรง แล้วก็เป็นเส้นตรงแบบความเร็วคงที่ด้วยนี่ ความเร็วคงที่ตลอดเลย ตลอดระยะเวลาตั้งแต่จากนี้มาจุดนี้เลย รู้ได้ยังไง นี่ มันเป็นกราฟ edit speed graph กราฟที่เปิดอยู่ที่โชว์อยู่คือ speed graph ก็คือกราฟความเร็ว ดังนั้นกลับไปลากคลุม ทำเป็น easy ease ซะ โดยลากคลุมแล้วคลิกขวา keyframe assistant easy ease หรือว่ากด F9 น่าจะจำกันได้แล้วแหละ เปิดกราฟขึ้นมา แค่นี้มันก็ยังไม่สะใจ ลองดู นี่มันก็ได้ประมาณนี้ ถ้าจะให้สะใจเนี่ยมานี่เลย ลากคลุม การที่ลากคลุมเพราะเขามีอยู่สองข้างเราอยากทำทีเดียวพร้อมกัน บีบมาหน่อย ให้เห็นชัดๆ ดึงมา ทางซ้าย เช่นเดียวกัน ลากคลุม แล้วดึงมา ทางขวา กด Ctrl ด้วยก็ได้มันจะได้ เป็นไกด์ไว้ไม่ให้หลุดจากเส้น ก็ประมาณนี้ก็โอเคละ คลิกกด N ปุ๊บ นี่ไปตึงหนืดหน่อย ปุ๊บ ปุ๊บ แต่ที่มันยืดเยื้อเพราะว่า มันยัง เยอะไปก็เอาสักเบ็ดเสร็จแล้วอย่าให้เกิน 20 เฟรม กด N ใหม่ ปุ๊บ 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 ประมาณนี้ เพิ่มความหนาของสโตรกอีกสักหน่อยก็ได้ที่ตรงนี้ เพิ่มเป็น 7 มันจะได้เห็นชัดๆขึ้น นี่ ก็ประมาณนี้ ทำอะไรได้อีก เรามี trim path แล้ว เราก็ repeat ดิ repeat ปุ๊บ เพิ่ม repeater ขึ้นมา ตอนนี้เขาเรียงกันอยู่ในแนว นอนอีกแล้ว เปิด repeater ขึ้นไป เราจะใช้สัก 8 copy โดยเปิด transform repeater เราไม่ให้เรียงกันในแนวนี้ เป็นศูนย์มาซ้อนทับกัน ที่เดิมต้นฉบับก่อน หมุน 1 รอบมันมี 360 องศาก็พิมพ์เข้าไป เรามี copy อยู่ 8 เราหาร 8 เลย ให้เขาไปหารเอาเอง ใส่นี่เลย 360 หาร 8 คลิกออกมา เอาแล้ว เป็นอะไรเนี่ย เป็นพลุได้แล้วนี่ ฟึบ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็เช่นเดิมอะทีนี้ จะเบิ้ลจะซ้อนจะอะไรกันยังไงก็ได้เนี่ยกด แล้วกด Ctrl D ขึ้นมา ซ้อนกัน เปิดเข้าไป เปิด Transform Repeater ปรับมุมเสียหน่อยก็ได้ Rotation อยู่นี้ เลื่อนมาให้เห็นชัดๆก่อน ปรับมุม ปึ๊บ สักประมาณนี้ก็ได้ ฟุบปึ๊บ แล้วแต่ละเชฟแต่ละตัวนี่ก็เปลี่ยนสีได้อีกต่างหาก ผสมกันไปเลย อยากได้สีอะไรคลิกตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อ้าว ได้ หรือจะเพิ่มสเกลจะลดสเกลก็เพิ่มตรงทั้ง layer เลยก็ได้ transform ของ layer ลดสเกลลงหน่อย ประมาณนี้ ปุ๊บ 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 ทีนี้เราก็ Copy Layer มันไปเลย กด Ctrl D หลายๆที แล้วก็เลื่อนไป เช่นเดิม เลื่อน คลิก คลิก เลื่อนจะเปลี่ยนสี เป็นยังไงก็แล้วแต่เราละ ฟึบ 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 แล้วก็เหมือนเดิม offset มา ให้มันหลากหลาย ปึ๊บ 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 ประมาณนี้ หรือจะเปลี่ยนสีก็ได้เข้าไปในข้างใน เปลี่ยนข้างในก็ได้เข้าไปตรงนี้ คลิก stroke ตอนนี้สีแดง เปลี่ยนเป็นสี นี้ ฟุบเข้าไป แล้วก็เข้าไปเปลี่ยนอีก อยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็เลือกที่ stroke สีแดงเปลี่ยนเป็นสี เขียวบ้างก็ได้ ฟึบ หลากสี เราก็จะได้เป็นแบบนี้ ปึ๊บ ฟุบ ฟุบ นี่ จัดสีจัดอะไรนี่ จะเป็นวงรอบนอกรอบใน ก็ได้นะครับ โดยมาที่นี่ฮะ transform เนี่ย แล้วมาลดสเกลหรือเพิ่มสเกลเอา นี่ รอบนอกรอบใน ตรงนี้มันจะไม่เท่ากันเห็นไหมก็ได้อีกเหมือนกัน ปึ๊บ หลากหลายรูปแบบ ก็ประมาณนี้สำหรับ Shape Layer เพิ่มเติมความรู้เข้าไป จริงๆยังมีอีกเยอะ เราก็ค่อยๆเพิ่มเติมสะสมชั่วโมงบินกันไป สำหรับบทเรียนในวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วไว้พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ